กล้วยมันเป็นหยังคือปลายเหลืองนะพี่น้องฝนตกครึ้มบ่เพิ่นว่าคนมีตังค์ก็ว่าคนมีตังค์ไง คนมีตังค์ก็เพิ่นก็บ่เดือดร้อนเด้บ่คือไทเฮาเด้ ไทเฮานี่ว้าย ต้องเอาคู่มือจำบ่ได้แล้ว นะผมซื้อทีละ50 บาทใส่นี่โอ้ยดกอีหลีพี่น้องใส่กระถางต้นน้อยๆนึงดกจน จากใต้กระถางจนสุดยอดเนาะสวัสดีครับโชคดีมีความสุขครับ เนาะสวัสดีครับโชคดีมีความสุขครับ นะครับ เพื่อกันที่ปลายเหลืองสิล่ะ ต้องใส่หลากจะถูกน้ำหลายเนาะ น้ำหลายก็เลยปลายเหลืองนะครับมากระทบลก อ่ะ แค่นี้นะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อที่แวะ มาชม คนสวนคือตาแป๊บเนาะเมื่อก่อนเนี่ยเป็น ผมเคยเอามาใส่อยู่เนาะแต่ว่า บ่ต่ำก็50 ลูกนะมันจะลูกยาวๆนะครับลมพัดมาลมแล้วก็โอ้ยหงายลงไปนำถนน แจกกล้วยหลายเครืออยู่ครับหลายเครือ แต่ว่ามาสะออนบักฮุงอยู่เนี่ย แต่ว่าปลูกธรรมชาติของผมนี่แหละ นะตามจริงคนปลูกมันจะปลูกนอน อันนี้ผมปลูกเป็นยืนไว้เดี๋ยวผมจะมาปลูกใหม่อยู่ นะครับพี่แจกน้องกินจ้ะ นะเอาทำนี่แหละคิดว่า พอมีบักฮุง ก็หลายต้นอยู่ปลูกอยู่ในสวนหลายต้นเนาะ อยู่ บ้านเพิ่น จะตังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ ปุ๋ยสูตรใดเนาะ สูตรใส่ต้นบักฮุงบอกให้ได้พี่น้องเด้อ สูตรใส่ต้นบักฮุงจะเอาสูตรใดมาใส่ หมากแข่งดกธรรมชาติของผมนี่แหละ นะตามจริงคนปลูกมันจะปลูกนอน อันนี้ผมปลูกเป็นยืนไว้เดี๋ยวผมจะมาปลูกใหม่อยู่ นะครับ บ่ต่ำก็50 ลูกนะมันจะลูกยาวๆนะครับลมพัดมาลมแล้วก็โอ้ยหงายลงไปนำถนน แจกจำบ่ได้แล้ว นะผมซื้อทีละ50 บาทใส่นี่โอ้ยดกอีหลีพี่น้องใส่กระถางต้นน้อยๆนึงดกจน จาก ใต้กระถางจนสุดยอดพันธุ์อะไรมันพันธุ์แม่นบ่ล่ะ ครับพี่แจกน้องกินจ้ะ นะเอาทำนี่แหละคิดว่า พอมีบักฮุง ก็หลายต้นอยู่ปลูกอยู่ในสวนหลายต้นเนาะ เบิ่ง <laughs> ผมปลูกบักฮุงดู จะได้จังหมากหนึ่งสองสาม ได้สามหมากแล้วปลูกฮุงได้สามหมากเพิ่นว่าปลูกบักฮุงต้องปลูกให้นอนนั่นนะปลูกให้นอนไปนอนไปกับพื้นนะ อันนี้ผมก็ปลูกแบบสั้นๆไว้เลยเนาะ ปลูกแบบ บ่ต่ำก็50 ลูกนะมันจะลูกยาวๆนะครับลมพัดมาลมแล้วก็โอ้ยหงายลงไปนำถนน แจก เบิ่ง <laughs> ผมปลูกบักหุ่งดู จะได้จักหมาก หนึ่ง สอง สาม ได้สามหมาก นะ ปลูกบักหุ่งได้สามหมากนะครับ หมากกระทกรก อ่ะ แค่นี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่แวะมาชม คนสวนคือตาแป๊บ สวนเพิ่นเนาะครับ ทั้งพู้นทั้งบ้านหลังนั้นนะ เป็นบ้านเก่าเพิ่นเฮ็ดไว้แต่โดนนานๆ แหละ แต่ก่อนเพิ่นก็มีฟืนมีไฟเรียบร้อย แต่เพิ่นบ่ กล้วยหลายเครืออยู่ครับ หลายเครือ แต่ว่ามาสะออนบักหุ่งอยู่นี่ ครับ แล้วก็ปลูกนะครับ กล้วยก็สิปลายเหลืองสิล่ะ สงสัยรากจะถูกน้ำหลายเนาะ น้ำหลายก็เลยปลายเหลือง ได้สามหมากสามลูก โอเคแล้วนะ สามก้อนเสาอยู่ได้แล้วนะ ข้างบนก็มีดอกอยู่ ลองจะเอาปุ๋ยลงมาใส่รากลองเบิ่งเนาะพี่น้อง มาเสียไก่คือเอาเหรอพี่น้อง กล้วยมันเป็นหยังคือปลายเหลืองนะพี่น้อง ฝนตกครึ้มบ่เพิ่นว่า แสดงว่าฝนตกเนี่ย น้ำย่อยหลังคาลงใจนี่เลย เบิ่ง <laughs> ผมปลูกบักหุ่งดู จะได้จักหมาก หนึ่ง สอง สาม ได้สามหมากนะ ปลูกบักหุ่งได้สามหมาก ธรรมชาติของผมนี่แหละนะ ตามจริงเพิ่นปลูกเพิ่นจะปลูกนอน อันนี้ผมปลูกเป็นยืนไว้ เดี๋ยวผมจะมาปลูกใหม่อยู่นะครับ พี่แจกน้องกินจ้ะ นะ เอาส่ำนี้แหละ คิดว่าพอมีบักหุ่ง ก็หลายต้นอยู่ ปลูกอยู่ในสวนน่ะหลายต้นเนาะ แม่นบ่พี่น้อง ครับ สะออนนำบ่ สะออนบักหุ่งนำบ่ <laughs> นะ เบิ่ง <laughs> ผมปลูกบักหุ่งดู จะได้จักหมาก หนึ่ง สอง สาม ได้สามหมากนะ ปลูกบักหุ่งได้สามหมาก เบิ่ง <laughs> ผมปลูกบักหุ่งดู จะได้จักหมาก หนึ่ง สอง สาม ได้สามหมากนะ ปลูกบักหุ่งได้สามหมาก พี่แจกน้องกินจ้ะ นะ เอาส่ำนี้แหละ คิดว่าพอมีบักหุ่ง ก็หลายต้นอยู่ ปลูกอยู่ในสวนน่ะหลายต้นเนาะ คนมีตังค์ก็ว่า คนมีตังค์ไง คนมีตังค์ก็เพิ่นก็บ่เดือดร้อนเนาะ บ่คือไทเฮาเด้ ไทเฮานี่ว้าย ต้องเอาคู่มื้อ หมากกระทกรกกำลังเต็มอีกแล้วครับ เพราะว่ามาจอบเบิ่ง เพิ่นบ่กล้ามา เจ้าของเพิ่นนะครับ หมากกระทกรก อ่ะ แค่นี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่แวะมาชม คนสวนคือตาแป๊บ ก็ปลูกกล้วยกับ กล้วยกำลังมีเครืออยู่ เครือกล้วย สิได้กินอยู่ดอกตี้กล้วยก็ได้ <laughs> พี่แจกน้องกินตัว นะ เอาส่ำนี้แหละ คิดว่าพอมีบักฮุ่ง หลายต้นอยู่ ปลูกอยู่ในสวนน่ะหลายต้นเนาะ ธรรมชาติของผมนี่แหละนะ ตามจริงเพิ่นปลูกเพิ่นจะปลูกนอน อันนี้ผมปลูกเป็นยืนไว้ เดี๋ยวผมจะมาปลูกใหม่อยู่นะครับ เบิ่ง <laughs> ผมปลูกบักฮุ่งดู จะได้จักหมาก หนึ่ง สอง สาม ได้สามหมาก แล้วปลูกฮุ่งได้สามหมากนะครับ หมากกระทกรก อ่ะ แค่นี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ เด้อที่แวะมาชม คนสวนคือตาแป๊บ เบิ่ง <laughs> ผมปลูกบักฮุ่งดู จะได้จักหมาก หนึ่ง สอง สาม ได้สามหมาก แล้วปลูกฮุ่งได้สามหมาก มาเสียไก่คือเก่าแหละพี่น้อง กล้วยมันเป็นหยังคือปลายเหลืองนะพี่น้อง ฝนตกครึ้มบ่ เพิ่นว่า ปลูกกล้วยนี่มันสูงดีนะ คนบ่สูงปลูกกล้วยก็สูง <laughs> บ้างคือจั่งใดนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นหมากกระทกรกกำลังเต็มอีกแล้วครับ เพราะว่ามาจอบเบิ่ง เพิ่นบ่กล้ามา เจ้าของเพิ่นน่ะ ธรรมชาติของผมนี่แหละนะ ตามจริงเพิ่นปลูกเพิ่นจะปลูกนอน อันนี้ผมปลูกเป็นยืนไว้ เดี๋ยวผมจะมาปลูกใหม่อยู่นะครับ กล้วยหลายเครืออยู่ครับ หลายเครืออยู่ แต่ว่ามาสะออนบักฮุ่งนี่นะ แล้วก็ปลูกหมากกระทกรกกำลังเต็มอีกแล้วครับ เพราะว่ามาจอบเบิ่ง เพิ่นบ่กล้ามา เจ้าของเพิ่นน่ะ อยู่บ้านเพิ่นสตังค์หลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฮุ่งเบิ่งเด้อพี่น้อง ได้สามหมาก เพราะว่าพันธุ์นี่ก็เป็นพันธุ์ฮอลแลนด์นะครับ เพิ่นก็สิปลายเหลืองสิล่ะ สงสัยรากจะถูกน้ำหลายเนาะ น้ำหลายก็เลยปลายเหลือง ได้สามหมากสามลูก โอเคแล้วนะ สามก้อนเสาอยู่ได้แล้วนะ ข้างบนก็มีดอกอยู่ ลองจะเอาปุ๋ยลงมาใส่รากลองเบิ่งเนาะพี่น้อง พันธุ์ฮอลแลนด์ เป็นพันธุ์แม่นบ่วะล่ะ ครับ ก็ปลูกกล้วยกับ กล้วยกำลังมีเครืออยู่ เครือกล้วย สิได้กินอยู่ดอกตี้กล้วยก็ได้ ได้สามหมากสามลูก โอเคแล้วนะ สามก้อนเสาอยู่ได้แล้วนะ ข้างบนก็มีดอกอยู่ ลองจะเอาปุ๋ยลงมาใส่รากลองเบิ่งเนาะพี่น้อง แสดงว่าฝนตกเนี่ย น้ำย่อยหลังคาลงใจนี่เลย ปุ๋ยสูตรใดเนาะ สูตรใส่ต้นบักฮุ่ง บอกให้เด้อพี่น้องเด้อ สูตรใส่ต้นบักฮุ่งจะเอาสูตรใดมาใส่ หมากจั่งดก แสดงว่าฝนตกเนี่ย น้ำย่อยหลังคาลงใจนี่เลย ก็ปลูกกล้วยกับ กล้วยกำลังมีเครืออยู่ เครือกล้วย สิได้กินอยู่ดอกตี้กล้วยก็ได้ <laughs> ปุ๋ยสูตรใดน้อ สูตรใส่ต้นบักฮุ่ง บอกให้เด้อพี่น้องเด้อ สูตรใส่ต้นบักฮุ่งจะเอาสูตรใดมาใส่ หมากแข่งดก มาเสียไก่คือเอาล่ะพี่น้อง กล้วยมันเป็นหยังคือปลายเหลืองนะพี่น้อง ฝนตก